มาก แล้วเราก็เอาน้ำมาลดนะคะ ทุกคน ขออนุญาตเนาะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่ยากหว่านเนาะหว่านง่ายๆ เกิดง่ายด้วยนะทุกคน แมงลักนี่ไม่ถึงอาทิตย์เนาะยายไม้หว่าน สวัสดีค่ะนี่เนาะ อันนี้ถี่เกินไปเนาะยายไม้เอาเม็ดลงเยอะเกินแล้วทำให้ต้นเขาเหมือนกับว่า ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่เขาก็ใช้ได้อยู่เนาะ ใช้ได้อยู่เนาะแต่รอให้เขา2 สัปดาห์ แต่ว่ายายไม้หว่านครั้งก่อนเขาถี่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆดูเขาถี่เกินไปเขาขึ้นแบบถี่มากเพื่อนๆถี่เกินแล้วทำให้เขาเหมือนกับว่าต้นเขาเล็กเรียวเนาะต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่ยากหว่านเนาะหว่านง่ายๆ เกิดง่ายด้วยนะทุกคน แมงลักนี่ไม่ถึงอาทิตย์เนาะยายไม้หว่าน แรงหน่อยต้นเขาจะได้ ถี่เกินอ่ะอันนั้นถี่เกินเนาะอันนี้ห่างๆ โอเค นี่แล้ว เราก็ไปตากแดดได้ตากแดด สักยายไม้ว่าจะเอาไว้สักให้ อันนี้เขาได้2 สัปดาห์แล้วเนาะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆยายไม้จะหว่านลงไปอย่างนี้ คือไม่เยอะนะทุกได้นะทุกคน ถ้าเราไม่เอาออกแดดนี่ต้นเขาเหมือนจะเรียวเนาะเรียวสูงเพราะว่า ถ้าโดนแดดนี่เขาจะไม่สูงได้นะทุกคน ถ้าเราไม่เอาออกแดดนี่ต้นเขาเหมือนจะเรียวเนาะเรียวสูงเพราะว่า ถ้าโดนแดดนี่เขาจะไม่สูง นี่เราจะเอามาแบบนี้เลย ยายมาจะใส่มือเนาะใส่เป็นในมือนะ เราจะได้บานได้สะดวก เพราะว่าแดดหน้านี้แรงนะทุกคน แดดหน้านี้แรงแล้วจะทำให้เขาไม่เกิดนะคะ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะ ถ้าเขาเกิดได้ประมาณนี้เนาะแข็งแรงอย่าง แล้วเขาก็ใบเขาก็สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะประมาณนี้ เพราะว่าแดดหน้านี้แรงนะทุกคน แดดหน้านี้แรงแล้วจะทำให้เขาไม่เกิดนะคะ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะ ถ้าเขาเกิดได้ประมาณนี้เนาะแข็งแรงอย่าง2 สัปดาห์ แต่ว่ายายไม้หว่านครั้งก่อนเขาถี่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆดูเขาถี่เกินไปโตอีกสักหน่อยแล้ว ยายไม้จะแยกออกไปปลูก วันนี้ก็เลยจะมาหว่านใหม่นะคะเพื่อนๆหว่านใหม่เนาะ หว่านใหม่แต่ว่าเราจะหว่านไม่ถี่เท่านี้เนาะ อันนี้ถี่เกินไปเนาะยายไม้เอาเม็ดลงเยอะเกินโตอีกสักหน่อยแล้ว ยายไม้จะแยกออกไปปลูก วันนี้ก็เลยจะมาหว่านใหม่นะคะเพื่อนๆหว่านใหม่เนาะ หว่านใหม่แต่ว่าเราจะหว่านไม่ถี่เท่า2 สัปดาห์ แต่ว่ายายไม้หว่านครั้งก่อนเขาถี่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆดูเขาถี่เกินไป 3 วันนี่แหละค่ะ3 วันก็เกิดแล้วเพื่อนๆเกิดง่ายมาก แล้วเราก็เอาน้ำมาลดนะคะ ทุกคน ขออนุญาต นี่เราจะเอามาแบบนี้เลย ยายมาจะใส่มือเนาะใส่เป็นในมือนะ เราจะได้บานได้สะดวก เพราะว่าแดดหน้านี้แรงนะทุกคน แดดหน้านี้แรงแล้วจะทำให้เขาไม่เกิดนะคะ เราก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะ ถ้าเขาเกิดได้ประมาณนี้เนาะแข็งแรงอย่าง2 สัปดาห์ แต่ว่ายายไม้หว่านครั้งก่อนเขาถี่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆดูเขาถี่เกินไป อันนี้เราจะมาหว่านตรงนี้เนาะ วันนี้ยายไม้ใช้มือเลยเนาะไม่ได้ใช้ถุงมือ เราก็ทำดิน สวัสดีค่ะ แล้วเขาก็ใบเขาก็สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะประมาณนี้ เพราะว่าแดดหน้านี้แรงนะทุกคน แดดหน้านี้แรงแล้วจะทำให้เขาไม่เกิดนะคะ เราก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะ ถ้าเขาเกิดได้ประมาณนี้เนาะแข็งแรงอย่างเขาขึ้นแบบถี่มากเพื่อนๆถี่เกินแล้วทำให้เขาเหมือนกับว่าต้นเขาเล็กเรียวเนาะต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ลดเลยเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเนาะเพราะว่าน้ำเขายังไม่ไหลลงไม่เป็นเพราะว่าใบเขามีใบแล้วเนาะ นี่เขามีใบแล้วเขาสังเคราะห์แสงได้แล้ว แต่หว่านใหม่ๆนี่อย่าไปใส่แดดนะทุกคนเอาไว้ในร่มเนาะ2 สัปดาห์ แต่ว่ายายไม้หว่านครั้งก่อนเขาถี่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆดูเขาถี่เกินไปให้ ร่วนซุยแล้วเนาะ อันนี้คือเมล็ด ของเขาที่เราเอามาจากต้นของแมงลักนะคะเพื่อนๆเขาขึ้นแบบถี่มากเพื่อนๆถี่เกินแล้วทำให้เขาเหมือนกับว่าต้นเขา เล็กเรียวเนาะต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ลดเลยเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเนาะเพราะว่าน้ำเขายังไม่ไหลลงไม่เป็นนี้เนาะ อันนี้ถี่เกินไปเนาะยายไม้เอาเม็ดลงเยอะเกินให้ ร่วนซุยแล้วเนาะ อันนี้คือเมล็ดของเขาที่เราเอามาจากต้นของแมงลักนะคะเพื่อนๆประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่ยากหว่านเนาะหว่านง่ายๆเกิดง่ายด้วยนะทุกคน แมงลักนี่ไม่ถึงอาทิตย์เนาะยายไม้หว่านนี้เนาะ อันนี้ถี่เกินไปเนาะยายไม้เอาเม็ดลงเยอะเกิน อันนี้เราจะมาหว่านตรงนี้เนาะ วันนี้ยายไม้ใช้มือเลยเนาะไม่ได้ใช้ถุงมือ เราก็ทำดิน2 สัปดาห์ แต่ว่ายายไม้หว่านครั้งก่อนเขาถี่เกินไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆดูเขาถี่เกินไปคนเพราะว่าอันนั้นมันเยอะเกินเนาะ ตัวนี้เยอะเกินเนาะเพื่อน ครั้งนี้เราจะหว่านไม่เยอะนะครับเขาจะได้ต้นใหญ่เนาะ เขาจะได้ต้นแข็งนี้แล้ว เราก็ไปตากแดดได้ตากแดด สักยายไม้ว่าจะเอาไว้สักให้ อันนี้เขาได้2 สัปดาห์แล้วเนาะ แล้วทำให้ต้นเขาเหมือนกับว่า ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่เขาก็ใช้ได้อยู่เนาะ ใช้ได้อยู่เนาะแต่รอให้เขา แล้วก็ลดเลยเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเนาะเพราะว่าน้ำเขายังไม่ไหลลงไม่เป็น ประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่ยากหว่านเนาะหว่านง่ายๆ เกิดง่ายด้วยนะทุกคน แมงลักนี่ไม่ถึงอาทิตย์เนาะยายไม้หว่าน นี่เราจะเอามาแบบนี้เลย ยายไม้จะใส่มือเนาะใส่เป็นในมือนะ เราจะได้บานได้สะดวก อ้าวลดตัวนี้หน่อยลดตัวนี้หน่อย ลดตัวนี้หน่อย ตัวนี้ก็ เขาต้นอ่อนเขาเริ่มแข็งแรงแล้วก็ไปใส่แดดเพราะว่าแดดหน้านี้แรงนะทุกคน แดดหน้านี้แรงแล้วจะทำให้เขาไม่เกิดนะคะ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนเนาะ ถ้าเขาเกิดได้ประมาณนี้เนาะแข็งแรงอย่างนี้สวัสดีค่ะ แล้วเขาก็ใบเขาก็สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะประมาณนี้ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่มาจะหว่านลงไปอย่างนี้ คือไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่าอันนั้นมันเยอะเกินเนาะ ตัวนี้เยอะเกินเนาะเพื่อน ครั้งนี้เราจะหว่านไม่เยอะนะครับเขาจะได้ต้นใหญ่เนาะ เขาจะได้ต้นแข็งแรงหน่อยต้นเขาจะได้ ถี่เกินอ่ะอันนั้นถี่เกินเนาะอันนี้ห่างๆ โอเค เขาขึ้นแบบถี่มากเพื่อนๆถี่เกินแล้วทำให้เขาเหมือนกับว่าต้นเขา เล็กเรียวเนาะต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ นี่แล้ว เราก็ไปตากแดดได้ตากแดด สักยายไม้ว่าจะเอาไว้สักให้ อันนี้เขาได้2 สัปดาห์แล้วเนาะ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆไม่ยากหว่านเนาะหว่านง่ายๆ เกิดง่ายด้วยนะทุกคน แมงลักนี่ไม่ถึงอาทิตย์เนาะยายไม้หว่าน นี้เนาะ อันนี้ถี่เกินไปเนาะยายไม้เอาเม็ดลงเยอะเกิน แล้วก็ลดเลยเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเนาะเพราะว่าน้ำเขายังไม่ไหลลงไม่เป็น นี่เราจะเอามาแบบนี้เลย ยายมาจะใส่มือเนาะใส่ไปในมือนะ เราจะได้บานได้สะดวก อ้าวลดตัวนี้หน่อยลดตัวนี้หน่อย ลดตัวนี้หน่อย ตัวนี้ก็ เขาต้นอ่อนเขาเริ่มแข็งแรงแล้วก็ไปใส่แดดโตอีกสักหน่อยแล้ว ยายมายจะแยกออกไปปลูก วันนี้ก็เลยจะมาหว่านใหม่นะคะเพื่อนๆหว่านใหม่เนาะ หว่านใหม่แต่ว่าเราจะหว่านไม่ถี่เท่าคนเพราะว่าอันนั้นมันเยอะเกินเนาะ ตัวนี้เยอะเกินเนาะเพื่อน ครั้งนี้เราจะหว่านไม่เยอะนะครับเขาจะได้ต้นใหญ่เนาะ เขาจะได้ต้นแข็งนี้เนาะ อันนี้ถี่เกินไปเนาะยายมายเอาเม็ดลงเยอะเกินแรงหน่อยต้นเขาจะได้ ถี่เกินอ่ะอันนั้นถี่เกินเนาะอันนี้ห่างๆ โอเค3 วันนี้แหละค่ะ3 วันก็เกิดแล้วเพื่อนๆเกิดง่ายมาก แล้วเราก็เอาน้ำมาลดนะคะทุกคน ขออนุญาต แล้วเขาก็ใบเขาก็สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะประมาณนี้โตอีกสักหน่อยแล้ว ยายมายจะแยกออกไปปลูก วันนี้ก็เลยจะมาหว่านใหม่นะคะเพื่อนๆหว่านใหม่เนาะ หว่านใหม่แต่ว่าเราจะหว่านไม่ถี่เท่า แล้วเขาก็ใบเขาก็สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะประมาณนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาปลูก แมงลักเนาะเนาะอันนี้